สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มาย่างป่าเลาะป่าหาล่าเห็ดนำยายแอ๋วหัวเถิก คนล่าเห็ด UK จ้าพี่น้อง ความสุขของยายแอ๋วกะอยู่ในป่านี่ล่ะค่ะ มื้อใดมื้อใดกะข่อยกะเข้าแต่ป่า จักข่อยสิได้เห็ดบ่ได้เห็ดข่อยกะเข้ามาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ ความสุขมันอยู่ในป่า ถ้าบ่ได้เข้ามาแล้วใจสิขาดพี่น้องเอ้ย ลางมื้อค่ำปานใดก็มา อยู่จนมามืด จึงค่อยฟ้าวแล่นออก ไปกันเลยจ้าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำข่อยเลยค่ะ ว่าสิมีเห็ดบ่ ข่อยก็เข้ามาพ้อเห็ดหนังไก่กลุ่มเก่ายังเหลือให้เก็บอยู่เด้อจ้าพี่น้องนี่ แล้วเบิ่งมันหยังนะ พ้อหยังก็เก็บเอาเบิดล่ะค่ะ มักหลาย มักเก็บเห็ดเนี่ย เก็บเห็ดกินเห็ด โชคดีจั่งมีคนกินซอยนำค่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดหนังไก่กลุ่มนี้เพิ่นออกอยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้วายอยู่ เพิ่นขยันออก แม่แอ๋วก็ขยันเก็บเพิ่นเด้อจ้า โอ้ย แดด โอ้ย เอา ค่อยๆ แหน่ แม่แอ๋วเอ้ย เก็บเห็ดก็ได้ค่ะ อย่าฟ้าวอย่าฟั่งเถาะ บ่ทันได้ค่ำ คันค่ำก็ว่าไปอย่างหนึ่งอยู่ เอาบ่น้อน่ะเนาะ บ่เอาดอกนั่นน่ะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ฝนตกห้ำเพิ่นค่ะ อีกดอกหนึ่ง อันน้อยๆ นั่นบ่เอาค่ะ เบิ่งอันนี้ก็มาเกิดอยู่หม่องทางย่างทางคนเที่ยวเด้เนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ มันเป็นทางคนย่าง <laughs> ข่อยเหลียวไปเห็นดอกหนึ่งอยู่ในซุ้มนะพี่น้อง หมุนเข้ามาเอาอยู่ในซุ้มค่ะ ใกล้สิวายแล้ว ดอกบางเด้พี่น้อง โอ้ย หัก ขนาดว่าระวังเลยเนี่ยพี่น้องเลย ดอกนี้คืองามแต่พี่น้อง นวลอุบหุบอยู่จ้า แล้วเบิ่ง พี่น้องจ้า พวกเจ้าเหลียวเห็นอีหยังนำยายแอ๋วหัวเถิกบ่จ้า พุ้นน่ะ ยายแอ๋วว่าแม่นคักๆ จ้า ขาวๆ นั่น ขาวๆ นั่น เป็นสายอยู่นั่น แม่นคักๆ ไปเบิ่ง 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 ว้าย แม่นแท้ๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย นั่นๆๆ เห็ดเม่นหรือว่าเห็ดหนังไก่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วจ้า พุ้น เป็นสายเลยค่ะ ป๊าด เกิดแต่ยามใดจะว่า โอ้ย ตายล้ม จะว่าดอกบักใหญ่ปานนี้แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งดูพุ้นน่ะค่ะ ตาย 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 ป๊าด พุ้นน่ะ ยายแอ๋วก็ย่างมาทางนี้ดูอยู่ มาส่างเหลียวบ่เห็นมันแต่พี่น้องนี่ งามจังเลยนะคะ เดี๋ยวยายแอ๋วสิเอาง่าไม้ออกจัดฉากเพิ่นถ่ายรูปงามๆ ก่อนพี่น้อง โอ้ย กำลังหันหน้าหันหลังสิเอาง่าไม้ออก แล้วเบิ่งทางหลังพี่น้องนี่ ทางหลังนี่ก็แม่น พุ้น อันเดียวกัน สายเดียวกันเลยค่ะนี่ เปิด มันแท้ค่ะ บาดที่นี่ยายแอ๋วสิเก็บมันๆ อีกละ เดี๋ยวเบิ่งแน่จ้าพี่น้อง แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกจั่งใดสิอดได้ กิเลสหนาปานนี้ก็ได้ค่ะ คนกิเลสหนาพลาหน่อย คือแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกจ้างก็อดเก็บบ่ได้เด้อค่ะนี่ เอ้ย เก็บซะเนาะค่ะ บาดที่นี่เว้าหลายเว้าโดนแล้วค่ะ <laughs> เบิ่งแน่จ้า งามหลาย งามหลาย ขอเก็บดอกนี้ก่อน เธอนี้ก่อน เฒ่าก็เอาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่มีปัญหานะคะ แข้วแม่ใหญ่แอ๋วยังดีอยู่ เอา สิพยายามค่อยๆ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ยายแอ๋วจะพยายามค่อยๆ เก็บเพิ่นนะคะ ไคดูเนี่ย ข่อยมาพ้อเพิ่นมื้อนี้อะ บ่ซั้นเน่าแท้พี่น้องเอ้ย ฝนกำลังตกเนี่ย ถ้ามาสายกว่านี้สองมื้อนี่ เน่าถิ่มเบิดคักๆ นี่ บ่ได้กินเพิ่นดอกค่ะ เอ้อ ตาย โอ้ย ท้องฮ้องจอกปานนึงหิวข้าว จักโมงจักยามแล้วนี่ มาทางนี้บัดเนี่ย โอ้ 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 หงายหลังซะละ นี่เอวก็ได้ โอ้ โอ้ เหี่ย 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 เหี่ยมือข่อย ข่อยสิเอาเพิ่นจัดฉากถ่ายรูปงามๆ พี่น้อง ข่อยสะออนเพิ่นหลายค่ะ อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ข่อยเลี้ยงเพิ่นไว้หั่น ข่อยสิถ่ายรูปเพิ่นงามๆ พี่น้อง ข่อยสิบอกเพิ่นยิ้มหวานพร้อม <laughs> คนผีบ้าเนาะ มักหลายเห็ดเนี่ย ตราบใดที่เห็ดเพิ่นยังบ่วาย ยายแอ๋วก็สิตามล่าหาเก็บเพิ่นอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นวายจั่งค่อยสิเซาเก็บเด้อค่ะ <laughs> มีเห็ดหยังข่อยก็เก็บเบิดล่ะ มักหลายอะ มักเก็บเห็ดซะอย่างค่ะ โอ้ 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 ค่อยๆ ก่อน พยายามค่อยๆ เอาอันดอกใหญ่นี่ก่อนดอกเนี่ย ทรงล้มแล้ว แม่นอีหลี ล้มอีหลี แตก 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 ก็บ่เป็นหยัง กินได้คือเก่า ใส่กะต่าพายก็แตกคือเก่า มื้อนี้ยายแอ๋วออกมาแต่เว็น ก็เลยใจเย็นได้พี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ฮอดยามฟ้าวค่ะ ก็เลยทะนุถนอมเพิ่นได้จั่งซี้ล่ะ โอ้ กำลังจะสิขึ้นราแล้ว เกิดอยู่หม่องกกต้นไม้ น้องเราเห็นนำข่อยบ่ เราเบิ่งดูเพิ่นน่ะจ้า อยู่ใต้ขอนใต้ไม้ก็มี เพิ่นขึ้นบ่ได้ ข่อยสิคุมเอาเพิ่นกันนะ สิเอาได้บ่น้อ โอ้ย ข่อยสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยสิคุมเอาซุมที่เพิ่นอยู่ใต้ง่าไม้ ยายแอ๋วก็ว่าคือจั่งเคยมาพ้อเพิ่นอยู่กลุ่มนี้อยู่แถวนี้ แต่ก็จำบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาตัดต้นไม้นี่ล่ะค่ะ ข่อยก็คิดว่าอยู่แถวๆ นี้แหละ แต่ว่าข่อยย่างมาบ่ถืกหม่องจักเทื่อ ก็เลยบ่เห็นเพิ่นแหมพี่น้อง โอ้ย ย้านหักย้านแตกแท้น้อ เอา อยู่หั่นซะก่อน โอ้ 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 โอ้ย หักแตก พี่น้องเด้อ เบิ่งกองเห็ดแม่ยายแอ๋วกับกะต่าน้อย ป๊าด เกิดแต่ยามใดบัดนี้ จะมาได้ใหญ่จะว่าปานนี้เนาะ จำหม่องเพิ่นบ่ได้อะ ที่มันจำหม่องเพิ่นได้ เพิ่นบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง ก็เก็บเพิ่นแต่น้อยๆ พุ้นน่ะ <laughs> ก็บ่แม่นเก็บแต่น้อยกะดอกกะเดี้ยดอกว่า ก็ให้เพิ่นใหญ่แหน่อยู่ค่ะ ข้อยก็ว่าไปซื่อๆ ซั่นล่ะ เอ้า ใส่ละขาอยู่หม่องใดเนี่ย อยู่หม่องจั่งใดละขาเนี่ย สิเบิ่งดู เอ้ย เห็นแล้ว ป๊าด แล้วเบิ่งสปอร์ออกแล้วพี่น้อง ขาวโลกๆ อยู่ เห็นบ่คะน่ะ สปอร์เห็ด เชื้อเห็ด ปีหน้าเพิ่นสิได้เกิดอีกหลายๆ โอ้ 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 โอ้ย เอา อยู่ตอนั่นก็แม่นตินะ พี่น้อง แล้วเบิ่ง อยู่หม่องตอน่ะ เอา อันนั้นก็แม่นตินั่น แม่นแท้ๆ ล่ะพี่น้อง นั่นข้อยว่าแม่นบ่ฮึ สิเบิ่ง แม่นบ่ล่ะวะ โอ้ แม่นอีหลี อันนั้นก็แม่น โอ้ย ซ่างว่า อ้อมมาไกลแท้นะ โอ้ย นี่เปื่อยแล้วบ่เอาจ้ะ เปื่อย เปื่อย คลำเบิ่งก็ฮู้แล้ว นุ่มๆ อันนี้เด้อเสือนุ่มบ่ค่ะ อันนี้เธอเป็นจั่งใด โอ้ย อันนี้ก็เธอก็นุ่มแล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย นุ่มแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ นี่จ้าพี่น้อง กองเห็ดหนังไก่สายนี่สายเดียว ยายแอ๋วเอาเพิ่นมายายไว้ อยากได้รูปเพิ่นงามๆ จ้า บัดทีนี้ยายแอ๋วกะสิได้ทำความสะอาด ปัดขนตัดขาเพิ่น ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกเด้อจ้า จั่งใดยายแอ๋วกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ยายแอ๋วสิฟ้าวเฮ็ดแล้วก็สิฟ้าวเมือบ้านจ้าพี่น้อง ฝนตกฮำค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พากันมาเป็นกำลังใจยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ ตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อจ้า ยายแอ๋วก็สิล่าไปเรื่อยๆ นี่แหละ เห็ดนั่น เห็ดบ่ไหวบ่เบิดป่า ยายแอ๋วบ่เซาเก็บเด้อค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ